พระอาทิตย์ยิ้มแฉกแก้มแดงแดงว้าวว้าว
สวัสดีวันนี้มาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู สัปดาห์นี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเรียนกันเด็กๆจำเพลงที่คุณครูแต๋วเคยสอนได้ไหม วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงส้มตำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำท่าประกอบด้วยนะคะ ส้มตำมะละกอส้มตำส้มตำมะละกอส้มตำเหยาะน้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเอาปลาร้าตัวน้อยมาคอยใส่น้ำฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า จบแล้วนะคะเด็กๆทำตามได้ไหมคะอ่ะเก่งมากค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในสัปดาห์ที่สิบเก้านะคะหน่วยบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาในเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อนบ้านของเราประเทศอาเซียนเนี่ย มีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่คล้ายคลึงกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเป็นป่าไม้นะคะป่าเบญจพรรณป่าดงดิบนะคะ บางที่ก็จะเป็นหมู่เกาะนะคะบางที่ก็จะเป็น หาดทรายทะเลนะคะพืชทางเศรษฐกิจก็จะมีข้าวมีข้าวโพดมีมันสำปะหลังนะคะแล้วก็มียางพารามีปาล์มน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็มีพริกไทยนะคะ ส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยอากาศก็จะเป็นอากาศร้อนชื้นนะคะพอร้อนๆหน่อยฝนก็จะตกพรำๆๆลงมานะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะฝนจะตกทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแต๋วมีนิทานกับเจ้ายักษ์นะคะเด็กๆเคยฟังไหมคะอ่าถ้าเด็กๆยังไม่เคยฟังเดี๋ยววันนี้ครูแต๋วจะเล่าให้ฟังนะคะแอนแอนแอน นะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าแพะเบิ้มนะคะแพะกลางและแพะจิ๋วอาศัยอยู่ด้วยกันสามตัวในป่านะคะ วันนี้มันมาหาอาหารมันมาหาหญ้าอ่อนๆกินที่ภูเขานะคะแล้วมันก็ กินหญ้ากันอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ต่อมาไม่นานนะคะก็มีสัตว์ต่างๆเข้ามาอาศัยในป่ามากมายทำให้หญ้านั้นไม่พอที่จะรับประทานนะคะแห้งแล้งนะคะแพะทั้งสามตัวจึงปรึกษากันนะคะ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะเราจะไปหาทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ที่อื่นดีไหม เมื่อคิดกันได้แล้วแพะทั้งสามตัวก็ออกเดินทางนะคะระหว่างทางก็เจอแม่น้ำนะคะ อ๋อเราข้ามสะพานตรงนี้ไปดีกว่าไปฝั่งโน้นเดี๋ยวจะมีหญ้าอ่อนๆให้เรากินกันแล้วแพะทั้งสามก็เดินไปนะคะระหว่างทางก็เจอนกน้อยบินมาหยุดก่อนหยุดก่อน เจ้าแพะทั้งสามอย่าเพิ่งไป เราจะเล่าให้ฟังฝั่งนู้นมียักษ์ตัวใหญ่เลยจะมารอกินเจ้าทั้งสามอยู่นะอย่าข้ามไปนะ ขอบคุณมากเจ้านกที่มาบอกเรา แล้วแพะทั้งสามตัวก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีถึงจะข้ามสะพานไปกินหญ้าฝั่งโน้นให้ได้นะคะ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เรามาวางแผนกันดีกว่า ได้ได้ได้ ดูสิว่าเราจะข้ามไปได้ไหม วันต่อมาเจ้าแพะจิ๋วเดินข้ามสะพานมาร้องเพลงมาอย่าง ร่าเริงนะคะพอมาถึงกลางสะพาน ฮ่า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 อาหารที่อร่อยมาให้ข้ากินแล้วหิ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 วข้าหิวจังเลยมามา มาให้ข้ากินซะดีๆช้าก่อนช้าก่อนท่านยักษ์อย่ากินข้าเลยข้าเป็นแพะจิ๋วตัวเล็กนิดเดียวกินไปท่านก็ไม่อิ่มหรอก ท่านรออีกแป๊บนึงนะจะมีแพะอีกตัวนึงเดินมา โอเคข้าไม่กินเจ้าก็ได้ข้าจะรอแพะอีกตัวนึงอ่ะ แล้วเจ้าแพะจิ๋วก็รอดปลอดภัยเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่งได้ ก๊ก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 น่ะเสียงของเจ้าแพะกลางมาอีกแล้วเดินมาเดินมา ยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาฮ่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 าอาหารอร่อยตัวโตเดินมาให้ข้ากินแล้วหิวหิวหิวอ่าหิวเหลือเกินมามามาให้ฉันหม่ำเสียดีๆช้าก่อนช้าก่อนท่านยักษ์ใหญ่ถึงฉันจะตัวโตพอดีคำแต่ฉันก็ยังตัวเล็กอยู่นะท่านทานฉันไม่อร่อยแล้วก็ไม่อิ่มหรอกท่านรออีกนิดจะมีอีกตัวใหญ่มา รออีกนิดนึงนะเจ้ายักษ์จึงตัดสินใจปล่อยแพะกลางเดินข้ามสะพานไป อีกสักพักก็มีเจ้าแพะ ตัวใหญ่เดินมากุ๊ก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  ฮ่า อาหารอร่อยตัวใหญ่เดินมาให้ข้ากินแล้วหิวหิวหิวข้าหิวจังเลย คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เจ้าเดินผ่านไปละมามามาให้ข้าหม่ำเสียดีๆเจ้าแพะใหญ่ ช้าก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งกินข้า แล้วเจ้าแพะสามตัวก็รวมตัวกันช่วยกันผลักเจ้ายักษ์ตกสะพานตุ่ม แล้วเจ้าแพะสามตัวก็เดินข้ามสะพานไปอย่างสบายใจมากินหญ้าอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมคะเด็กๆเจ้าแพะสามตัวเนี้ยเก่งมากเลยมีการวางแผนนะคะเพื่อจะเอาชีวิตรอดแล้วก็ รอดจริงๆนะคะนิทานนิทานนิทานพอเรามานานนิทานจบแล้วสวัสดีค่ะ เด็กๆคะสนุกไหมคะนิทานของคุณครู แล้ววันนี้นะคะคุณครูขอให้นักเรียนทำใบงานวันที่สี่นะคะมาส่งคุณครูด้วยสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย